นายแพทย์ดำรงสุกิจปัญญาโรจน์ผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ ศูนย์การแพทย์จุฬาภรณ์เฉลิมพระเกียรติ และคณะผู้บริหารของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พร้อมทีมบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ร่วมมอบนวัตกรรมห้องคัดกรองและตรวจผู้เสี่ยงติดโควิด -19 และห้องน้ำสำเร็จรูปสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ป่วยที่เข้ารับการตรวจคัดกรอง จากมูลนิธิ SCG ณ อาคารศูนย์การแพทย์จุฬาภรณ์เฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อรองรับการให้บริการตรวจรักษาดูแลผู้ป่วยที่สงสัย ยืนยันติดเชื้อโควิด -19 ให้การรักษาแบบมีระยะห่างระหว่างผู้ป่วย และผู้ให้บริการรักษาตามมาตรการป้องกัน และควบคุมการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อสุขภาพของทั้งผู้ป่วยและผู้ให้บริการรักษา
ปัจจุบันเราก็ดำเนินการไปได้ดีในระดับหนึ่งด้วยความร่วมมือของบุคลากรทุกระดับนะครับ ก็ทำให้เราสามารถให้การบริการผู้ป่วยได้ดีในระดับหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในสถานการณ์ที่ในอนาคตที่อาจจะมีสถานการณ์ที่มีการระบาดซ้ำรอบสองที่มากขึ้นเนี่ยเราก็จำเป็นต้องการอุปกรณ์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่จะช่วยในการดูแลรักษาผู้ป่วยให้ดี ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่ง ทาง SCG เนี่ยได้มอบ Modular Unit ซึ่งเป็น Modular Screening และ Modular Swab Unit นะครับซึ่งจะมีประโยชน์มากนะครับในการที่ทำให้การบริการผู้ป่วย โรคติดเชื้อทางเดินหายใจ ผู้ป่วยที่อยู่ในเกณฑ์สอบสวนโควิด -19 แล้วก็ผู้ป่วยโควิด -19 ที่ confirm แล้วเนี่ย มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น รวมถึงทำให้คนบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้าของเราเนี่ยมีความปลอดภัยในการดูแลรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับ
ขณะที่นายวชิรชัย คูนำวัฒนา Head of Living Solution Business ในธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง SCG กล่าวว่า นวัตกรรมห้องคัดกรองและตรวจผู้เสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 ทาง SCG นำมามอบให้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ได้รับการพัฒนาและต่อยอด ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของทีมงาน เพื่อช่วยสนับสนุนให้การทำงานของทีมแพทย์พยาบาลสามารถต่อสู้กับเชื้อโควิด -19 ให้สามารถรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดที่มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นได้อย่างทันท่วงที และช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์ และผู้เข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาล
ทาง SCG นะครับก็ด้วยความ ภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยแก้ปัญหาสถานการณ์โควิดในประเทศไทยนะครับ เราได้มามอบนะครับตัว Modular Unit นะครับสำหรับ Screening Unit และก็ Swab Unit นะครับให้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ 3 แล้วนะครับที่เราสามารถมาติดตั้งนะครับแล้วก็ส่งมอบได้ในวันนี้ครับน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะมาช่วยเติมเต็มนะครับให้การตรวจรักษาตรงนี้เนี่ยมีความมั่นใจมีความ สามารถในการที่จะปกป้องนะครับบุคลากรการแพทย์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Modular Unit ที่เห็นทางด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็น Modular Unit ที่ใช้ในการตรวจคัดกรองนะครับแล้วก็ใช้ในการตรวจหาเชื้อคือ swab นะครับเพื่อ นำตัวอย่างนี่ครับไปตรวจหาเชื้อโควิดของผู้ป่วยนะครับ
สำหรับนวัตกรรมห้องคัดกรองและตรวจผู้เสี่ยงติดโควิด -19 ได้รับการพัฒนานวัตกรรมมาจาก Modular System ของ SCG Harm และ Living Solution ของ SCG ซึ่งติดตั้งเสร็จพร้อมใช้งานได้ภายใน 3 วัน รองรับการตรวจคัดกรองและตรวจหาเชื้อสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงจากไวรัสโควิด -19 เตรียมพร้อมป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ให้ปลอดภัย โดยยูนิตที่ทางมูลนิธิ SCG ติดตั้งให้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์คือแบบมาตรฐานขนาดเล็กที่ทางมูลนิธิ SCG ได้นำมาใช้ในการก่อสร้างที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นที่แรก โดยมีห้องคัดกรอง Modular Screening Unit จำนวน 3 ห้อง พื้นที่ 25 ตารางเมตร และห้อง Modular Swab Unit อีกจำนวน 3 ห้อง พื้นที่ 31 ตารางเมตร รวมมูลค่า 4,100,000 บาท ซึ่งเหมาะกับพื้นที่การใช้งานของทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สอดรับกับมาตรการการรักษาแบบมีระยะห่างทางสังคม ซึ่งเป็นมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ได้ผลดีที่สุด